สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนะครับ ตลาดอเวนิวเนาะ หน้าซอย 13/1 นะครับ หรือว่าซอยยามาโต้ ตอนนี้เก็บบรรยากาศช่วงฝนตกมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ฝนที่ Pattaya เนี่ย ตกมาก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าการระบายน้ำในปีนี้ถือว่า ระบายน้ำได้เร็ว น้ำจะไม่ท่วมขังนะครับ แต่น้ำตาของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยท่วมแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ตกบ่อยมากเลยครับ ตกไม่ตกเช้าก็ตกเย็นตก ทำให้คนค้าขายเนี่ยลำบากมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตกแล้วก็ตกช่วงที่คนกำลังจะเดิน ซื้อของหาของกินด้วยนะ ในช่วงเวลา6โมงเย็น 6โมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็จะ ดูเรดาร์แล้วก็น่าจะประมาณ เกือบ ชั่วโมงกว่านะครับ ชั่วโมงกว่าที่ฝนจะตกนะ ตัวนี้ก็จะดูจากเรดาร์นะครับ ตอนนี้ก็ตกอยู่ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดอเวนิวนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ ทำใจกันนิดนึงนะครับ เดือนนี้ฝนตกบ่อยจริงๆ แล้วก็ยอดเนี่ยรู้สึกจะลดกันทุกร้านแหละครับ ลดลงจากเดิม แต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ถือว่ายังโชคดีเนาะยังได้ค้าขายยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาวะน้ำท่วม ก็เป็นกำลังใจให้ทางเชียงใหม่เชียงรายเนาะที่มีปัญหาน้ำท่วมนะครับอุทกภัยเนาะทางฝั่งจังหวัดเลยหนองคายนครพนมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ประสบปัญหาตรงนี้ด้วย ส่วนทางเมืองพัทยาเราเองก็ถือว่า ประสบปัญหาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าการค้าขายเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำมาหากินอย่างหนึ่ง เมื่อเราค้าขายไม่ได้ มันก็ นะ ไม่มีค่าเช่า ไม่มีรายได้ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงฝนตกที่ทางร้านก็เตรียมคลุมผ้าใบเนาะลูกค้าหายหมด เพราะว่าฝนตกเขาก็หยุดอยู่ตามโรงแรมนะครับ พอช่วงนี้ฝนก็เริ่มซาซาปล่อยๆนิดๆนะครับซาซาปล่อยๆนิดๆก็จะเห็นลูกค้านะครับเดินมา ดูอาหารการกินอยู่นะ ซึ่งสินค้าที่ขายยากสำหรับพวกเรา มันก็จะ ขายออกยากหน่อยเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกลูกค้าก็จะเดินหาของกินซะมากกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งเราขาย souvenir เนาะของที่ระลึก ด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกปัญหาสงครามที่ยังต่อเนื่องหลายๆจุดหลายๆประเทศแล้วก็ความยากจนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขาก็ประหยัดมากขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า แม้แต่อาหารการกินเขาก็กินแบบง่ายๆอะไรที่มันดูหรูหราแพงๆก็ ลดลงนะเขาก็จะกินพวกอาหารง่ายๆราคา ธรรมดาทั่วๆไปราคาท้องถิ่น ส่วนสินค้า souvenir หรือของที่ระลึกเนี่ยลดลงแน่นอนนะคะเพราะว่าการที่เขาจะซื้อขายเอากลับไปบ้านเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นการถ่ายรูปใช้เป็นการ ความทรงจำถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยไปซะมากกว่านะครับตัวนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่เราก็เห็นใจ พ่อค้าแม่ค้าและน้ำตาตกในกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่ทรหดอดทนมากเพราะว่า ฝนมาบ่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าก็น้ำตาตกในกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆร้านเนาะสู้กันต่อไปอยู่ด้วยกันต่อไปแล้วก็ อย่าท้อ ขอเป็นกำลังใจนะครับ รวมทั้งพี่น้องชาวไทยที่โดนปัญหาน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับยิ้มสู้เราต้อง ดีขึ้น ในวันข้างหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ